อดีตข้าราชการหรือว่าข้าราชการที่เกษียณอายุแล้วอันนี้ถึงประเพณีแบบไทยๆของเรา จากโฮมทีวีครับ ท่านได้มาถ่ายทำและเหลือเกิน พยายามที่จะขยับขยายแต่ก็ยัง ไม่ลดจำนวนอยู่ก็เนื่องจากว่า นะครับทุกวัน
ก็เหมือนกับที่ผมเคยก็เรียนพี่น้อง เพื่อนข้าราชการสุขครับขอบคุณครับ
ครับผมลำดับต่อไปนะครับ ครับผมลำดับต่อไปนะครับก็จะเป็นการ
การศึกษาปริญญาตรีรามคำแหงสาขาการตลาดค่ะ ความสามารถพิเศษนะคะ สามารถผัดกุ้งไข่ต้มค่ะ น้ำที่ชอบน้ำแคนตาลูปน้ำมะพร้าวนะคะ
เหลือ5คนสุดท้ายที่จะเข้าไปตอบคำถามนะครับ โอ้โหตอนนี้หอบเป็นกอบเป็นกำเลยนะครับโดยเฉพาะเบอร์5และเบอร์7นะครับ มีใครเห็นใจเบอร์8เบอร์9
คงจางไป